สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สถาพรพามารีวิวบ้านส่งมอบที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ แบบบ้านหลังนี้นะคะ เป็นแบบบ้านสไตล์ Contemporary ค่ะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตรค่ะ ประกอบไปด้วย สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ มีในส่วนของห้องโถง ห้องรับประทานอาหาร ห้องครัว ห้องนั่งเล่น และก็ยังมีในส่วนของห้องเก็บของอีกด้วยค่ะ จะเป็นยังไงนั้นตามมาเลยค่ะ
ในสัดส่วนของห้องแรกจะเป็นห้องโถงนะคะ เชื่อมโยงกันกับห้องรับประทานอาหาร และยังมีในสัดส่วนของห้องครัวค่ะ มาในส่วนของห้องแรกนะคะ จะมีความกว้าง สามจุดหกศูนย์ เมตร ลึก เจ็ดจุดสามห้า เมตรค่ะ ห้องนี้นะคะยังมีในส่วนของ Walk-in Closet อีกด้วยค่ะในส่วนของชั้นหนึ่งเรายังมีการแบ่งโซนห้องน้ำนะคะ ไว้สำหรับรองรับแขกอีกด้วยค่ะ ซึ่งสุขภัณฑ์เราให้จัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาในส่วนของห้องชั้นสองค่ะ ห้องนี้นะคะจะมีความกว้าง สี่จุดแปดศูนย์ เมตร ลึก สามจุดหกห้า เมตรค่ะ ห้องนอนนี้นะคะจะมีห้องน้ำแยกออกมาเป็นห้องน้ำห้องที่หนึ่งในส่วนของชั้นสองนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพามาในส่วนของห้องนอนที่สามกันค่ะ ห้องนอนที่สามนี้นะคะ จะมีความกว้าง สี่จุดแปดศูนย์ เมตร ลึก สาม เมตรค่ะ ห้องนี้มีในสัดส่วนของระเบียงด้านหน้าด้วยนะคะ ห้องนอนที่สี่พิเศษมากๆเลยค่ะ จะมีห้องน้ำในตัวอีกด้วยค่ะ หน้ากว้าง สามจุดหกศูนย์ ลึก ห้าจุดสี่ห้า เมตรค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ชื่นชอบแบบบ้านสไตล์นี้นะคะ สามารถทักเข้ามาที่เพจสถาพร หรือช่องทางอื่นๆได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ